และสำหรับหัวข้อแรกในการเริ่มต้นใช้งานนะคะ นั่นก็คือการสร้างบัญชีก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าสู่เว็บไซต์ peakaccount.com ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ่มแรกที่เราจะกดนั่นก็คือปุ่มสีส้มค่ะ ทดลองใช้ฟรี จะเป็นปุ่มบนหรือปุ่มล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็กรอกอีเมลที่เราต้องการจะสมัครค่ะ แล้วก็ระบุรหัสผ่านนะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะกรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะ เลือกตำแหน่งของคุณนะคะว่าคุณต้องการที่จะสมัครโปรแกรม PEAK เนี่ยในฐานะใดค่ะ กดยอมรับเงื่อนไขและข้อกำหนดนโยบายนะคะ แล้วกดปุ่มสมัครใช้งานได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็อ่านข้อมูลการให้ความยินยอมในการเก็บรวบรวมการใช้และเปิดเผยเพื่อการตลาดนะคะ แล้วกดปุ่มยินยอมได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันสิ้นสุดการสมัครบัญชีเพื่อใช้งานโปรแกรมบัญชีออนไลน์ PEAK ค่ะ